จัดหนักจัดเต็มนะครับผม เฮ้ยสวนละ มากินแบบม่วงกันนะจ๊ะ ขออนุญาตซิดแป๊บหนึ่งมันเปียก ล่างมาบักม่วงแช่ตู้เย็นเย็นๆฉ่ำๆพี่น้อง เย็นๆฉ่ำๆเย็นๆฉ่ำๆฉ่ำๆเย็นๆ บักม่วง FC เอามาฝากขอบพระคุณนะครับผม เพิ่นเอามาฝากเพิ่นซื้ออย่างก่อ FC จำมาได้หลากหลายคนพี่น้อง เอามาฝากเป็นพวงเลยนะครับผม มา มาจ้ะ สม อ่ะ อืม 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 สม เปรี้ยวมาก เปรี้ยวสุดฤทธิ์สุดเด็ด อ่ะ เปรี้ยวมาก อืม ไม่ ชีวิตหมอลำ เดินสาย เดินสายทั่วทิศทั่วไทย